เอา สวัสดีด้วยนะอยู่ผมลักกี้นะตอนนี้ก็อยู่กับใครครับ
อยู่กับ ชีว่า
สินเก็บของก่อนเก็บของก่อนโอ้โหรอบที่
อืม
ซึ่งรอบที่แล้ว save ผมหายผมเลยต้องมาเล่นใหม่แล้วเนี่ย ของเลยไม่เหมือนเดิม
ตายไปสามสี่รอบ
<laughs> เออ ทำไมรอบที่แล้วเล่น
เก็บตังค์
หาของหาของก่อน Come on
นะ รู้สึกเสียเวลา
ได้ดูเช็คกล่องก่อนผมมีของ
เฮ้ยลงน้ำได้ด้วย
ลงได้ดิ
อาบน้ำ
ตรงนี้มีของอยู่มีของอยู่ ตรงนี้มีของอยู่ใช่ป่าวะ
ไหน นี่
มีปะผมมันอยู่ตรงนู้นจะไปเอาได้เหรอเอาได้ปะเฮ้ยโอ้โห
เอาได้ 400เป็นไง
เติมแม็กก่อน สินเติมแม็กไป
โอ้โห ลูกส่วนจะหมดแล้ว
เฮ้ยเราไปต้องไปทางนี้ไม่ใช่เหรอวะ เฮ้ยลงไปด้านล่างก่อนเผื่อมีอะไร
อ๋อเก็บละตัง400ใช่ป่ะ
เออ
หนทางแห่งความรวยที่ไม่ต้องพึ่งหวยและอิชิตัน
<laughs> หนทางความรวยแล้วไม่ต้องพึ่งหวยและอิชิตัน ทางนี้ไปทางนี้ เปิด เฮ้ยโอ้โหลูกปืนลูกปืนเก็บเก็บ
โอ้ขวด
เก็บเก็บเก็บ เดี๋ยวจัดของแป๊บ
อืม
นี่ยาไว้เรียงแบบนี้เลย
เฮ้ยขึ้นก่อน มันต้องมีจังได นี่โอ้โหกูรวยแล้วโว้ย
เห็นกุญแจปะ กุญแจอยู่ด้านไหน
นี่เห็น
ลงมาเลย
แล้ว เข้าไปเอาไง
ลงมา
เอาไม่ได้มันติด
เฮ้ยอีป้า มนุษย์ป้า
อีฟ้า อีฟ้า อ้า ชีวิตจริงกูเตะแบบนี้แม่งไม่ได้เลย
โอ้ยโอ้โหแม่งมีคำรามใส่กู
โคตร เอ้ยเอ้ยเตะกู
เฮ้ยของ คนรวยกระสุนคนรวยกระสุน
ของไหนของ เอาหยิบหยิบ
โอ้โห
หยิบ
เฮ้ยสินขอ
เอ้ย
เออ โอ้
เอ้ย
เฮ้ยสินระวังหลัง โอ้โหยิงพลาดต้องสองสามนัด
ไม่ตัด หัว เออ มันจะมีทางให้ขึ้นอยู่ด้วยมีบันไดอยู่ เฮ้ย ไม่รอเลย
ไปไปไป let's go let's go อ้าวเข้ามาทำอะไรวะนะ
มัน มาเนี่ย
เก็บเงิน เงินมันจะแบ่งกันรู้ยัง
ดูแล้ว รอด้วย กูไม่ปลอดภัยแล้ว
อุ้ยโอ้โห อืม
อยู่ไหนวะ เฮ้ยอยู่ไหน ไม่รอกูเลย
ฮุกซ้ายฮุกซ้ายเฮ้ยฮุกขวาฮุกขวา
ลักกี้อยู่ไหนวะ
ขวา เฮ้ยเฮ้ยนี่ถึก โอ้โหโดนฮุกเข้าไปไม่ตายฮะ
อยู่ไหนไม่รอกูเลย
มาฝั่งไหนดิ อยู่นี่
ไม่รอกูเลย ไอ้สัตว์
โห
ไม่รอกู
ทำอะไร เฮ้ยศีล <laughs> โอ้โห โคตรเยี่ยมเลยรู้อยู่กระสุนไม่มี ตอนนี้รอไป5 นาทีแล้ว เฮ้ยผู้หญิงคนนั้น
อือหือ
เฮล มานี่ใครยังไม่เสร็จเลย เออ
อีดอก
โดนแล้วมึงโดนแล้วมึง ไปทางไหนวะ
น่ะเข้าไปช่วย อยากดูสภาพเตียง ทำไมกูได้ยินเสียงแปลกๆวะ
นี่นี่นี่
Hey, what's wrong?
นี่หึงหึงไม่ได้สิน
Be careful. They may still be here.
หึง หึง เฮ้ย สินสินสิน
ไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ยอุ้ยเหี้ย มึงตีดิเมียมึงอะ
เฮ้ยสินระวังมันงับหัวขาดเลยนะเว้ย
อุ้ยไม่รอกูเลยวะ
อุ้ยศีล ข้าถึงขั้นมรณภาพแล้ว โอ้โห ลูกกระสุนหมดแล้วสิน ออกก่อนดีกว่า
เฮ้ย หนีแล้ว ทำไมกูต้องมาเจอไอ้สัตว์ประหลาดนั่นด้วยวะ ไม่ มันตามกูมา
กำลังลงไปช่วยแล้วลงไปช่วยได้ไงลูกกระสุนไม่มี เฮ้ยทำไมมันถึกจังวะ เฮ้ยกุญแจอยู่ตรงนี้
เฮ้ย วิ่งรอบแมปแล้ว
สินได้กุญแจยังวะ
ยังอะ
หรอ
เฮ้ยกด F ไม่ได้
ไปแล้วไปแล้วพี่น้องไปแล้วพี่น้อง
ลูกกระสุนหมดแล้ว ปิดห้องได้ป่าวะ ปิดไม่ได้ ทำไมกูต้องมาเจออีดอกนั่นด้วยวะ
ไปทางนี้ไปทางนี้ทางนี้ทางนี้ไปไปโอ้โหอย่าเปิดยังใจเย็น
รักสงบ อุ้ยเหี้ย
อุ้ยมาจากไหนวะ
กูไม่อยู่แล้ว
โอ้โหสินโอ้โห ลูกสุนไม่มีโอ้โห
เฮ้ย
เฟียงระเบิดดิรออะไร
นี่เผาศพ เฮ้ยอีป้าวิ่งมา
ไป
ป้า
ช่วยแล้วช่วยแล้ว
อีดอกนั้นมันวิ่งมาแล้ว
เออ <laughs> ไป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 โอ้โหนาทีระทึกลูกกระสุนไม่มีโอ้โห
วิ่งเพื่ออะไร โอ
ดักหน้าพี่น้อง
้ย อุ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เดินอย่างใจเย็นได้เยี่ยงไร
อยากเข้ามา ฟันกระเด็น เข้ามา
วิ่งเลยวิ่งเลย เฮ้ยเจอกระสุนแล้ว
อย่าเข้ามาอย่าเข้ามา อีป้ามาแล้วอีป้ามาแล้วไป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 แล้ว โอ้จ้วงเกือบโดน
เนี่ยมันมีทางมีทางเร็ว
ไหน
Hurry up เร็ว please please
เอ้า สินไปทางนั้นได้ไง
เนี่ยมันมีทางไอ้
เฮ้ยสินมายิงประตูให้ก่อนดิ
นี่ โหไม่น่าโง่ยิงกับอีดอกนั้นตั้งนาน
เฮ้ย ใช่ทางนี้เหรอวะปกติต้องไปเอากุญแจก่อนไม่ใช่เหรอวะ
ใช่ มันปลดล็อกไปหาของไม่ใช่เหรอ
ตรงนี้เจอบอสถ้าจำไม่ผิด
แม่งเอ้ย ลูกศูนย์แม่งก็ไม่มีละ
เฮ้ยกลับไปที่เดิมก่อนกลับไปที่เก่าก่อน
จับได้ไม่ได้
ได้ดิ มันไม่ได้ น่าเสียดายยิ่งนะ
ทำไมวะ
ไม่รู้มันให้เอาของเลยอ๋อมันให้เอาของพวกเพชรเอาไปขายได้ถ้าจำไม่ผิด อยู่ชั้นบนวะ
อืม
บันไดอยู่ทางนู้น
กูไม่ชอบเสียงเฮียวิ่งเลย
เอาไปผิดทางผิดทาง บันไดอยู่ทางนี้ โห
อ๋อ ทำไมพบของเหลวสีดำ
อุ้ย โอ้โหตกใจ
อุ้ยขนของไม่มีมึงเป็นทหารได้ไงเนี่ย
บังอาจทำให้ตกใจ
แม่ง แม่งไม่ให้ของกู
เฮ้ย
เฮ้ยศพนั้นตายห่ายังวะไปดูดิ
เขาเป็นทีมอัลฟาของเรานั่นเอง อัลฟาเขาตอนนี้เขาได้ตายจากโลกใบนี้แล้ว
พี่ มึงไปตรวจดิน่ะ ตายยัง ตายแล้ว
เฮ้ยลูกกระสุนเก็บ
ขึ้นมาได้ขึ้นมาได้ ไม่รู้ขึ้นไปทำไม
ถ้าไม่ลูกกระสุนขายมันจะเป็นอะไรที่ดีมากเลยนะเว้ย
กระสุน มันวิ่งไปเปลี่ยนแม็กไปไม่ได้เหรอวะ
เฮ้ยแป๊บนึงเก็บของ เฮ้ย เอาไปได้ไงวะ อ๋อ
เก็บตังค์เก็บตังค์ตังค์ ตังค์
What the hell happened in here?
What the hell happened? เฮ้ย
เป็น
Hey, who did this?
นายเป็นใคร
Something attacked us.
<laughs> อะไรบางอย่างโจมตีเรา
He got away.
He got away แปลว่าอะไรวะ
Was a setup. A setup?
Set up มันกำลังติดตั้ง เฮ้ย ไม่ใช่
What is this?
<laughs> นี่มันคืออะไร เฮ้ย
แอนหนังโป๊
Data regarding the deal.
ชัวร์
มันคือข้อมูลอะไรวะ
Downloaded it from their computer.
นายต้อง ฉันดาวน์โหลดเข้าลงคอมพิวเตอร์อะไร
Gotta get it to HQ.
คือ
Hey.
เฮ้ย
Hey, hang in there.
ไอ้คริสนี่มันนั่นมันกล้ามเหรอวะ
<laughs> เพิ่งสังเกตเหรอ ฮะ
กล้ามโคตรใหญ่เลยแม่ง
เออ
ซิทอัพมา50 ปี
วิดพื้นมาวิดพื้นมา
คิดว่าพ่อเป็น ไซตามะหรือไง
ใส่ตะมะใส่ตะมะ เฮ้ย ตอนนี้ โอ้โห ลูกกระสุนต้อง อย่างน้อยเก็บลูกกระสุนไว้ เพราะว่าเราจะเจอบอสเว้ย
ยิงนัดหนึ่งต่อหนึ่งตัวแล้วกัน
เกมนี้เราจะตัดเป็น part ๆเว้ย
เป็น chapter ไง
เออ chapter กับ chapter อืมอืมอืม เก็บของโอ้โหเก็บคนเดียวเลย เอา ทำดิ
ทำดิทำ มึงตังเชื่อกูดิ
นี่ได้ก่อนได้ก่อนเทคนิคใหม่
โอ้โหใช้ปืนเปลืองอ่ะเออ
เฮ้ยเราไม่ มีไอ้นี่ว่ะคีย์กุญแจ
นั่นไงไปตามทางนะแล้วก็เดินไปนำหน้าไปเป็นผู้ชาย เฮ้ยอ๋อ
What the อุ้ย โหหันหน้าตกใจ
อืมตกใจ
สินตอนนี้เจอบอสเว้ย
บอสอะไร
เดี๋ยวเดี๋ยวคอยดูเดี๋ยวคอยดูบอสลำไส้ <laughs> บ้าน
ทุเรศมาก
บ้านกูเรียกอย่างงี้
เฮ้ยมีถังแก๊สยิงนัดเดียวตู้มแน่นอน
เฮ้ยฝั่งนู้นฝั่งนู้นเก็บของก่อนอย่าเพิ่งกดอย่าเพิ่งกดเลยนะเก็บของก่อน
เฮ้ย เฮ้ยมีกุญแจ
เจอกุญแจอุ้ยศิล
เก็บกุญแจ ฮะ
อ๋อเปล่าเปล่า เนี่ยตรงนี้มันคือห้องเชือด เอาไว้เชือดบอสลำไส้
เนาะ
เออ เดี๋ยวเราต้องรอบอสมาทางนี้เดี๋ยวเราจะเจอบอสแล้วตอนตรงนั้นแหละ ไม่อยากจะ spoil ในเรื่อง เคยดูมาอยู่
มึง spoil ไปหมดละ
spoil การเล่นเว้ย ตอนนั้นแหละตอนนั้นแหละ แล้วกูเอากุญแจมาจากไหนวะ
กำลังเฮ้ย
นั่นไง มาแล้ว
โหทุเรศมากเลย มัน
นั่นมันนรกอะไรนั่น
คริสนั่นมันหำกุ้งตึงนี่นะคริส มึงเพิ่งตัดขนหำมาหรือไง ทำไมมึงมาทิ้งเลียราด
โอ้โห เสียงเกมดังอ่ะลืมปรับ
I think that's what got Alpha Team.
มึงยิงไม่เกรงใจลูกตุ่มกูเลย
โอ้โห หลบไม่ทัน เนี่ยตอนนี้เราต้องล่อมาห้องเชือดเว้ย ไปไป
อุ้ยวิ่งแล้ววิ่งแล้วไม่อยู่
ไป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 
ไม่อยู่แล้ว
ศิลล่อมันมาเดี๋ยวศิลกดสวิตช์นะ
ไหน เฮ้ยกดสวิตช์ไหน
เอ้ยเอ้ยศิลล่อตรงนี้แหละเดี๋ยวครับไปกดสวิตช์ตรงไหนวะจำไม่ได้แล้วเออกดสวิตช์ตรงนี้ใช่ปะเอ้าไม่ใช่ กดสวิตช์
ล่อมันยังไง
เดี๋ยวศิลรออยู่ตรงนั้นรออยู่ตรงห้องนั้น เออไปไปมันจะมาฝั่งไหนวะ เอา งง เฮ้ยเดี๋ยวมันมาฝั่งนี้วะ ศิลเดี๋ยวเต็มกดสวิตช์
สวิตช์ไหน
รอเข้ามาเอาสวิตช์
นี่มาอันนี้มา
เออนั่นแหละเดี๋ยวรอมันเข้ามาก่อน เอา
เฮ้ยมันตามกูมา
ไปนึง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 
มันตาม
เราต้องไปรอจากฝั่งนี้ป่ะ
เฮ้ย มันหายไปแล้ว
มาไปไหนวะ อุ้ยโอ้โห อุ้ยไอ้ศิลไอ้ศิลไอ้ศิล
มึงยิงมันปะ วิ่งมา
ศิลเตรียมกดนะ รอมันเข้ามาก่อน
บอกให้กดก็กดนะ
เออ กดเลยกดเลยกดเลยกดกดกด กด
กดแล้ว
เฮ้ยมันออกมาก่อน
อุ้ยเหี้ย
เฮ้ยไม่ทันน่ะ
มันช้า
โอ้ เอา เฮ้ยมันหายตัวได้ ระวังนะเว้ย แถวนั้นแหละ โอ้โหมาแล้วมาแล้วตัดไฟชิบหายแล้วเดี๋ยวเปิดเปิดเปิดมันอยู่ข้างหลัง
อุ้ยเหี้ยเร็วดิ
เปิด
เร็ว
กดเลยกดเลยกดเลยกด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 
เฮ้ย กดเลยกด
กดกด
เอ้ามีดีเลยไอ้ห่า
เอากดไม่ได้ ชิบหายแล้วชิบหายมันมาแล้วมันมาแล้ว
เอ้า ช่วยกูด้วย
วิ่งวนไปก่อนวิ่งวนไปก่อน รอแม่งมารอแม่งมา รอก่อน เออไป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  กดได้ป่าวะเออ
เฮ้ย กดเลยกดเลย
ปิดให้ทันดิวะ
ปิดเร็วๆดีวะพองติดสนิมไอ้สัตว์
เอ้ยมันออกมาก่อนนะไอ้ห่า เฮ้ย ใจเย็นเว้ย
เฮ้ยมีถังยิงถังนี้
อยู่ไหนอะ เต็มยิงเต็มยิงเต็มยิง
เนี่ยถัง แดงๆ อุ้ยเหี้ยเหี้ยเหี้ยกูอยู่แล้วอยู่แล้ว
วิ่งวิ่งโอ้โหวันนี้จะผ่านวะเนี่ย
เฮ้ย มีถังลองยิงมันนี้เพื่อมันแบบเดินช้าขึ้นอะไรพวกนั้น
เออ
มึงยิงนะ
เออ
หยุดยิงละ
ไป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 เต็มกดนะสิเต็มกดเต็มกด
เพื่อมัน
เดี๋ยวกดตั้งแต่ตอนมันยังไม่เข้าประตูเลย
เอ้ามันหายไปก่อน
เอ้า หาย
เฮ้ยดูดิมันอยู่ไหนวะ
ตรงนี้ตรงนี้
เหี้ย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 
เอา
เฮ้ยกดไม่ได้วะมันกดไม่ได้
มันมาแล้วมันมาแล้ว
เฮ้ยมันเดินเร็วขึ้นเว้ย เฮ้ยชิบหายแล้ว
มาฝั่งไหนมาฝั่งเออรอมันมาฝั่งนี้เอ้า
มัน เฮ้ยกด
ยัง
เอ้าหายอีกแล้ว
เออหายฮะ เดี๋ยวสินมึงกดเลยเดี๋ยวกูรออยู่ในนี้ <laughs> เฮ้ยมันมาแล้ว
เหี้ยมันมาหลังกูไอ้กูกดไงวะ
<laughs> โอ้โห แหมเสียงเพลงได้ระทึกมาก หายไปไหนวะ
เสียงเพลงกวยมากเลย ทุเรศมากเลย อุ้ยอุ้ย
เออล่อมันมาล่อมันมาล่อมันมา
แม่งมันมาแล้วเอ้ย
ล่อมันมา
กลัว กลัวกดเลย
เฮ้ยไอ้เหี้ยคนไม่ทันไม่ทันชิบหาย เฮ้ยคอยทันเถอะขอร้อง
เอ้ยรอรอไม่
เฮ้ยทันทันทัน ทันทัน
ไม่ได้แดก
ทันเสร็จกูแล้วไอ้สัสนี่
เว้ยกูจะไปดู
ลำไส้ลูกชิ้นดิลูกชิ้น
ไอ้ห่าขอไอ้ตา
ลูกชิ้นย่างเสร็จแล้ว อร่อยอร่อย ได้ที่แล้วสิเตรียมกิน
อ่า
โอ้โห โอ้ได้ที่แล้วเสร็จ
ถ้ามึงไม่ให้ของกูนะไอ้สัตว์ รู้สึกเสียเวลากับมึงตั้งนาน
ไปไปไปเอาของอ้าว
แม่งเอ้ย
what แม่งไม่มีของ
เสียเวลาไอ้เหี้ย ลุงนี้กูน่าจะทำเป็นเมินเหี้ย
ไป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 
อ่า
โอ้ก็จะผ่าน
ดีไม่ต้องใช้ลูกศรอะไรมาก
เฮ้ยลูกปืนเต็ม
เฮ้ยแบ่งกูมั่ง ไอ้ห่ามึงมีตั้ง30ดูกูดิ
ไม่เป็นไรนะ
Come on! Come on! Come on!
ไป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  let's go ยังไม่ผ่านสัก chapter เลยอะ ตรงนี้ไม่มีใครนะเฮ้ยมันมีคนแอบดูเราอยู่จากกล้องวงจรไอแว่นดำมั้งถ้าจำไม่ผิดใช่ป่าวะมันชื่ออะไรวะ มันชื่ออะไรนะจำไม่ได้แล้ว
Let's go.
ไม่ใช่นี่หว่ามีคนแอบดู นึกว่าไอแว่นดำ เนี่ยตรงนี้มีปืนขอ
I got it.
What was that thing?
A BOW that scumbag Irving left behind to set us up.
โอ้โหผ่าน chapter หนึ่งแล้วเหรอเนี่ย อือหือ ก็คงต้องขอลากันไปก่อน สวัสดีครับ